สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ช่องมุก วรพงษ์ครับ เนี่ยวันที่แปดที่ผ่านมาเนาะ อ่าน้องเวียงนฤมลก็ได้นำมารับเชิญบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง มา featuring กับน้องอุ๋งอิ๋งเนาะซึ่งเป็นการเจอกันครั้งแรกของทั้งสอง น้องเวียงนฤมลก็เป็นไอดอลของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะเพิ่นก็ได้ให้คำแนะนำให้คำสอนดีๆกับน้องอุ๋งอิ๋งว่าจั่งใดก็ไปรับชมรับฟังได้เลยครับ
อยู่
นี่
เอาไปเบิ่งใน TikTok ตลอด
โอ้
ติดตามตั้งแต่น้อง
อยากให้พี่เวียงแบบ แบบแนะนำน้องในการเป็นศิลปินตัวจริงเสียงจริงในการที่เขาอยู่วงการทำอย่างไร อ่าให้อยู่วงการนานๆทำอะไรเวลายืนยืนบนเวทีอะไรยังไง ในฐานะศิลปินนะครับ รุ่นพี่ที่แนะนำรุ่นน้องที่เพิ่งเข้าวงการใหม่
ที่จริงเราแม่งกับบ่บ่ได้มีอีหยังหลายนะคะคือเอ่อในฐานะพี่สาวเนาะในฐานะพี่สาวค่ะเอ่อ
ๆครับ
สำหรับเองเองก็ ความอดทนเป็นเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะสำหรับตัวเองเองนะแต่ว่าน้องอ่าอ่าน้องยังยังยังเป็นเด็กหน่อยถือว่าอายุอายุเท่าไหร่นะคะ
หกจะย่างเข้า
สิบหก พี่น้องอายุสิบหกปี แค่นี้ถือว่าสุดยอดมาก ถ้าย้อนกลับไปสมัยเรื่องสิบหกปีเวียงยังเรียนหนังสืออยู่เลยนะคะ ความอดทนของเวียงก็ยังยังไม่ถึงน้องด้วยซ้ำ อันนี้คือว่าน้องสุดยอดมากๆแล้วที่ที่มายืนบนเวทีหมอลำคณะใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็มีคนเบิ่งเป็นหลายพันถึงหมื่นกับมีบางทีนะคะ ถือว่า อยากให้น้อง อดทนมากๆอดทนคืออยู่กับอยู่กับพี่โจ สำหรับเวียงเองอ่ะ เขาเขาบริษัทแกรมมี่ไปอยู่กับครูสลาตั้งแต่ก้าวแรกจนถึงตอนนี้เวียงก็ไม่คิดจะไปไหนนะคะ เพราะว่าเวียงคิดว่ามัน อยู่ใส่กับคือกัน อยู่ไหนก็เป็นหมอลำเหมือนกันอยู่ไหนต่อต่อให้น้องจะไปอยู่ที่อื่น ก็เป็นหมอลำเหมือนเดิม เป็นว่าอยู่ที่ไหนก็ ก็ดังได้อยู่ที่ไหนก็ดีได้ นะคะอยากให้น้องแบบอยู่น้ำลายไปดนๆแล้วก็อดทนมากๆนะคะเป็นกำลังใจให้น้อง ชื่นชมน้องตลอดชื่นชมมากชอบมากเพราะว่าน้องเป็นคนซื่อๆนะคะเป็นเด็กหน่อย เด็กหน่อยที่แบบบ่ได้คิดอย่างเลยมีมีแต่ความมีแต่ความน่ารักมีแต่ความใสซื่อ
ล่างมือเพิ่นก็ลองนี่ซอยคิวหลุดมือ
บ่ค่ะ
ล่างมือสคริปต์กันเพิ่นเปลี่ยนสคริปต์กันลองล่างมือกันลองอ่ะมีอะไรจะบอกพี่เวียง บอกได้เลยตอนนี้
เอ๊ะ
บอกได้
เมียหน่อยมันเขิน
อุ้ยหนูบ่คิดว่าสิได้พ้อพี่
อ่าผมคิดว่าจะพอใหญ่
แม่นตั้งแต่เข้ามาในวงการหนูอยากพ้อพี่แรงแต่ก็บ่มีวาสนาได้พ้อ
อ่า อ่ะก่อนหน้านี้ติดตามผลงานพี่เวียงชอบเพลงอะไร
เพลงแรกบ่จ๊ะเป็นเพลงอันที่ว่า ที่ว่าพี่เวียงไปร้องเพลง cover นะ บ่แม่นค่ะ มักตอนที่น้องไป
อ๋อ
ตามเห็นตอนที่เวียงฟ้อนอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
มักตอนที่เวียงฟ้อนฟ้อนอ่ะ
ยอด น่ารักนะครับ ตื่นเต้น เอาจะได้กันนะครับฝากศิลปินมีโอกาสวันหน้าเดี๋ยวนะครับในโคจรมาพอกันสร้างความสุขให้แฟนคลับสาวน้อยแพงขอบคุณแกรมมี่ขอบคุณสำหรับน้องเวียงวันนี้ที่มาสร้างความสุขให้ เอฟ ซี สาวน้อยแพงอีกครั้ง นะครับขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันครับเดี๋ยวเขาถ่ายรูปน้ำกันก่อนนะครับอ่า เอาแล้วก็ฝากพี่น้องนะครับ
เป็นตาฮักเป็นตาเบิ้งเป็นตาฟังครับพี่น้องหน้าเวทีครับ
เจอกันวันที่สามสิบเอ็ดธันวา
จัดไป ลาทั้งเดือนเนี่ยบอก
หืม
ลาทั้งชาติเลย
ใช่ ลาแล้วก็ หยุดยาวไหม ยาวเลยถึงสามสิบเอ็ดธันวา
เฮ้ย
ก็ เงินก็จ่ายเต็ม มีโอทีด้วย แต่หยุดอยู่บ้าน ได้โอทีด้วย
ดีเลย
อืม
บริษัทไหนวะ
บริษัทนี้แหละ
โคตรดี
ดีอะดีอะ ดีไงไม่ใช่คนเดียว
โอ้
โปรโมท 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 พี่เอกใส่ใส่นี่เลยใส่รหัสได้เลย ผมก็เข้าหน้าเมลพี่แล้วอยู่หน้าใส่รหัส